สวัสดีเด้อจ้าเอ้ย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มาพ้อกันกับสาวย้อกะ พามาเอ็ดเด้อค่ะนี่ค่ะ คลิปประจำเหือนง่ายๆค่ะ มา มาเด้อจ้าเด้อ มา ดื่มกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า คลิปประจำเหือนค่ะ กาแฟถ้วยเยอะๆเนาะค่ะเนาะเอากาแฟก็ต้มสุกร้อนๆกะ กาแฟดำจ้ะ กาแฟดำ มาบัดนี้ มาบัดนี้เอ้ยนภาฮ้องเด้อค่ะเพื่อนน่ะมาฮ้องออกกำลังกายกล่องเสียง กับเอ้ย Tutaphafan ก็มาเด้อค่ะเด้อ แบบม่วนๆเด้อจ้า พร้อมแล้วบ่ มาค่ะหรือว่าภาษาย้อบ้านเอ้ย Tutaphafan เพิ่นก็สิบอกว่า เพิ่นก็สิบอกว่าแบบนี้ค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อมา กินกาแฟดำเกย Tutaphafan ค่ะกินกาแฟดำ มามานึกเอ้ยนภาฮูบกาแฟดำมาค่ะ มีแฮงมีแฮงเนาะค่ะเนาะ หอมขนาดเลยนะจ๊ะ บัดนี้ก็ค่อยๆค่อยๆจิบไปเด้อจ้ะเด้อ <laughs> เบิ่งเว้าเรื่องอากาศบรรยากาศอากาศเฮือนเอ้ยทางเฮือนเอ้ยให้ฟัง อ้อเบิ่งนก นกก็จะแม่นหลายเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ได้ออกไปข้างนอกซ้ำเด้ค่ะเอ้ยก็ได้ เจ้าน้องเอ้ยน่ะไปอันส่งหนังสือพิมพ์ค่ะ แฟนเฮ้ยพันเอ้ยไปส่งเฮอ พอดีพันเอาอันมอเตอร์ไซค์ไปอันเหลือพันก็เลยอันบ่ได้ผ่านบ่ได้เอารถไปก็เลย ไปกันคนละทางเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็เลยบอกว่าเออบ่เป็นเตอว่ะเพราะว่าเอ้ยอยู่เหือนมื้อนี้ ก็เอ้ยจังไปเอาไปส่งอันหยอดไปหยอดน้ำตู้อันน้ำตู้ดอกค่ะเอาไปให้ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นนั้นอ่าน ผู้เฒ่าเพิ่นอ่านมาหลายปีแล้วก็เลยคำแฟนเอ้ยอ่านแล้วก็เพิ่นก็เอาไปส่งแต่ว่าปกติถ้าเพิ่นไปรถนี่มันสิผ่านบ้านผู้เฒ่าอันที่อันที่อันเอ้ยอัน Tutaphafan Jumpa นับถือเพิ่นสิค่ะ แต่ว่าถ้าไปมอเตอร์ไซค์ก็มันไปคนละทางเนาะค่ะเนาะก็บ่ติดอกมันต้องได้อ้อมไปอีกหึงค่ะ พอดีเอ้ยก็น่ะเอาน้องชมพู่ออกไปอันขี่รับลมมันเย็นๆจักหน่อยเดี๋ยวเพราะว่ามันเป็นอากาศดีอยู่แดดออกค่ะมื้อนี้แดดออกว่าแต่ว่าเป็นอากาศหนาวหนาวอยู่แต่ก็ใส่เสื้อหนาๆแล้วก็ใส่ถุงมือแล้วก็ไปค่ะ แต่ว่าถ้าว่าแดดออกนี่มันก็สิเป็นอากาศอีกแบบนึงเลยค่ะทางเงินเอ้ยนี่มันสิสดชื่นสดใสไปเลย ก็ลองเบิ่งค่ะอันนี้มันยังเช้าอยู่เนาะค่ะเนาะมันยังเช้าแล้วก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกที่ว่าพันเปลี่ยนฤดูกาลเป็นเป็นมื้อแรกที่ว่า Official เข้าฤดูร้อนค่ะบัดนี้ก็ได้อากาศก็สิเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามื้อนี้มันเข้าฤดูเป็นมื้อแรกที่เข้าฤดูร้อนค่ะดอกไม้น้ำเฮือนเอ้ยเจ้าเนาะก็บานเลยค่ะบานแล้วก็คนแพ้ดอกไม้ก็แพ้อากาศเป็นภูมิแพ้ก็จามเลยค่ะโอ้ยกินยาเลยเนาะกินยาภูมิแพ้เลยค่ะพูดเลยกันเลยเอ้าดอกไม้ร่วงซะแล้วอ่ะร่วงก็บ่ต้องปักเสื้อผ้าเนาะเอาอันเดียวก็พอเนาะค่ะเนาะหมุนไปหมุนมาหลายแม่นบ่ <laughs> มากินกาแฟนำเอ้ยเนาะค่ะเนาะอากาศก็สิบเท่าไหร่มื้อนี้สิบ สิบสี่ สิบห้าองศาประมาณนี้ค่ะแต่ตอนเป็นตอนบ่ายๆเด้อค่ะตอนนี้มันก็ยังเย็นอยู่ยังเพราะมันยังเช้าอยู่อันนี้ก็ใส่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะทางบ้านเอ้ยทางเฮือนเอ้ยอยู่ ดอกไม้อันข้างเฮือนเอ้ยนี่ก็บานออกสีชมพูแล้วค่ะ แต่พันยังบ่ได้บ่ถึงกับบานเยอะแต่ว่าต้นทั้งต้นสิเป็นสีชมพูแล้วนี่ เต็มเลยค่ะนี่ ก็งามไปอีกแบบเนาะจ้ะเนาะ ธรรมชาติเอ้ยว่าหั่นธรรมชาติอัน เฮอมาก็สวยงามค่ะ ถ้าเราบ่ไปตัดไปทำลายเพิ่นก็ได้ สวยงาม เฮอบรรยากาศกับอันการอัน ครองชีพเนาะค่ะเนาะของแต่ละอันทุกภาคทุกยุคทุกอันทวีปเนาะค่ะเนาะแตกต่างกันแม่นบ่ อ่ะอันนี้ก็เว้าอัน พากินกาแฟดำแล้วก็พาฮ้องกันเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ก็ได้เอ้ย Tutaphafan ก็สิบอกว่า เฮอพ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขค่ะมื้อนี้ เอ็ดตะเลอทำตะเลอเดินทางก็เฮอปลอดภัยเนาะค่ะเนาะบ่ว่านาย่างนาเดินนา อัน เล่นบ่ย่างย่างกับเดินก็คือกันเนาะค่ะเนาะย่างภาษาญ้อเนาะค่ะ อัน จันปั่นจักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ไปรถยนต์เนาะค่ะเนาะอันล่องเรือบ่เพิ่นน่ะเอ็ดเตอก็เฮอเดินทางโดยปลอดภัยแล้วก็เฮอมีแต่ความสุขค่ะ เฮอแต่มีสิ่งพบแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานำชีวิตเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ดูแลสุขภาพค่ะกินอันข้าวแซ่บนอนหลับแล้วก็ฝันดีเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีพลังงานที่น่ะสู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะต่ออันต่อมื้อต่อมื้อแม่นบ่เฮอมีแต่อันความดีๆเข้ามาหาค่ะ เอ้าเอ้ยก็เศร้าบ่ค่ะวันนี้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ